ดีค่ะ วันนี้นะคะ เช้าวันนี้เตรียมส่งงานเทรลเลอร์ลากจูงนะคะหนึ่งคันนะ คันนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ คันนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว คันนี้นะคะ บันไดพิเศษ บันไดพิเศษนะคะ เป็นแบบนี้นะ บันไดเป็นแบบปูเต็มแผงแบบนี้นะคะ บันไดปูเต็มแผงแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นตะแกรงนะ อันนี้นะคะ ลูกค้าไปขึ้นรถหลายอย่างเลย หลายอย่างเลยนะคะไปขึ้นรถหลายอย่างเลย คันนี้ใช้งานในสนามกอล์ฟนะคะ คันนี้จะส่งให้ลูกค้านะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ คันนี้เราไปจะส่งให้ลูกค้านะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ บันไดเป็นแผงแบบนี้เลยนะคะสำหรับนะคะ ลูกค้าไปบรรทุกรถนะคะ ลูกค้าไปบรรทุกรถ แต่ว่ามันมีรถหลายไซส์หลายขนาดนะคะ หลายไซส์หลายขนาดล้อเล็กล้อใหญ่นะ บางทีแบบล้อเล็กๆมากเลยรถรถตัดหญ้าไดหญ้านะคะ ที่ใช้งานอยู่ในสนามกอล์ฟนะคะ ก็จะใช้เป็นบันไดพิเศษแบบนี้นะคะ อันนี้ลูกค้า request เองเลย นี่นะคะ อันนี้ลูกค้า request บันไดแบบนี้เองมาเลยนะคะ สเปคหน้ากว้างคันนี้นะคะ อยู่ที่สองเมตรสามสิบนะคะ แล้วก็ความยาวนะคะ อยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะคะสองคันสี่ล้อรองรับน้ำหนักนะคะ บรรทุกนะคะได้ถึงสี่ตันนะคะ ไม่เกินสี่ตันนะคะรองรับน้ำหนักได้บรรทุกนะคะ ได้ถึงสี่ตันนะคะ ไม่เกินนี้นะ นี่นะคะ ซุ้มล้อด้านข้างนะคะ บูปิดให้เรียบร้อยนะคะ ขนาดหน้ากว้างนะคะสองเมตรสามสิบนะ แล้วก็ความยาวนะคะสี่เมตรห้าสิบนะคะ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เราไปจะส่งให้ลูกค้านะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ เราไปจะส่งให้ลูกค้านะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะ ตรงนี้มีท้ายราดนะคะ ต่อด้านท้ายนะ ตรงนี้มีให้เหมือนเดิม ท้ายราดต่อด้านท้ายตรงนี้มีให้เหมือนเดิมนะคะ ชุดไฟมีให้ครบนะคะ เดินสายไฟไปให้เรียบร้อยนะคะ เดินสายไฟไปให้เรียบร้อยเลย พร้อมชุดไฟท้ายนะคะ มีให้ครบชุดเลย นี่นะ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ พร้อมจะส่งแล้ววันนี้ หน้าร้านของเรานะคะ อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาเทรลเลอร์นะคะ เทรลเลอร์ลากจูงไม่ว่าจะขึ้นรถยนต์ รถไถ รถแมคโครนะคะ ทุกไซส์ทุกขนาดนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย งานขึ้นใหม่หมดทุกคันนะคะ งานขึ้นใหม่หมดทุกคันเลย ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหานะคะ ติดต่อ add ไลน์สอบถามหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วก็โทรเข้ามานะคะ ตอบชัดตอบได้เลยนะคะ โอเคหน้าร้านของเราอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้เลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากชมผลงานนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมที่หน้าร้านได้เลย เข้ามาเยี่ยมชมที่หน้าร้านได้เลย หน้าร้านอยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ทางขึ้นทองผาภูมิสังขะนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะ พร้อมเดินทางแล้วนะคะ โอเคค่ะ